เด็กสาวเพียงแค่ลูบหน้าผากของพระราชินีเบาๆ พระราชินีที่กลายเป็นขนพืชไปแล้ว กลับมีปฏิกิริยาที่นิ้วมือ จากนั้นเด็กสาวก็ไปยังภูเขาหลังวัง เธอโชคดีมากที่สามารถเด็ดเห็ดหลินจือสีทองได้หนึ่งดอก เด็กหญิงใช้มือสัมผัสเห็ดหลินจือสีทอง หลังจากแสงทองวูบวาบเห็ดหลินจือกลับมีขนาดใหญ่ขึ้น ฉากนี้ถูกงูยักษ์ย้ายข้างๆเห็นเข้า แม้ว่าเธอจะปกป้องเห็ดหลินจือมานานพันปี แต่เมื่อเผชิญหน้ากับเด็กหญิงตรงหน้า แต่ไม่กล้าเข้าไปข้างหน้า ถึงขนาดปล่อยให้เด็กสาวเอามูนำไป สาวที่ฟื้นคืนชีพซึ่งซุ่มอยู่ข้างหลัง ในที่สุดก็หาช่องทางลงมือได้ เขาปรากฏตัวอยู่ข้างหลังเด็กสาว แล้วผลักเธอลงจากหน้าผา ใครจะคิด ในขณะนั้นพระราชโอรสเพิ่งผ่านมาใกล้หน้าผา เขาเห็นว่าเด็กหญิงยังมีลมหายใจ แต่ขาของเธอได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นเขาจึงอุ้มเด็กหญิงไว้เพื่อพาเธอลงเขาไปรักษาบาดแผล หญิงสาวที่ตื่นขึ้นแตะไหล่ขององค์รัชทายาท ในตอนนี้องค์รัชทายาทรู้สึกว่าตัวเองมีกำลังวังชามากมายเหลือเกิน ทำไมถึงเหนื่อยล้า เพียงเท่านี้ องค์รัชทายาทแบกหญิงสาวกลับวัด เพื่อนๆที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ตอนนี้ ส่งดอกกุหลาบสามดอก ปี สองพันยี่สิบหก ต้องรวยล้นเหลือแน่นอน โชคร้ายทั้งหลายจะหายไป คุณต้องรับไว้ให้ได้ แต่หญิงผู้เกิดใหม่กลับมาถึงที่นี่ก่อนซะอีก เธอทำต่อหน้ามาสเตอร์ที่ป่วยหนักหยิบชิ้นหนึ่งไป เป็นหยกที่สามารถยืนยันตัวตนได้ เดาได้เลยว่าเธอหวังจะใช้หยกชิ้นนี้ปลอมตัวเป็นบุตรสาวของขุนนางจงเป่ย แน่นอน เจ้านครแห่งเมืองนี้เชื่อถือเพียงเครื่องประดับหยกไม่เชื่อใจคน เขาทำงานหนักเพื่อหาที่อยู่ของลูกสาว เมื่อมาถึงหน้าประตูก็เห็นทันทีว่าหญิงสาวผู้กลับชาติมาเกิดที่เครื่องหมายเครื่องประดับหยกติดตัว ดังนั้นเขาจึงคิดว่าหญิงผู้เกิดใหม่ก็คือลูกสาวที่หายไปนานของตัวเอง จินเป่ยโหด้วยความตื่นเต้นเขากอดหญิงผู้เกิดใหม่ไว้ในอ้อมแขน ในใจหญิงผู้เกิดใหม่ก็แอบดีใจในใจว่าสายๆทุกสิ่งของเธอเป็นของฉัน